จะมาฝอย รถคันใหม่หน่อย ตรงนี้เขากำลังแบบฮิตกันเลย ไฟตกไฟตก ถือว่าโอเคอยู่ท่อเธอก็ยังดูดีนะท่อเดิม ติดปัญหาตรงเรื่องแหลกนี่แหละ ต้องไปหา คนออกให้เนาะคนทำให้ ตัวแบบชูโรงเลยของอีวสุเนาะดังมากตัวนี้ ตกใจ กระดาษมาจากไหนวะ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับขอเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ตอนนี้ครับว่างจากงานพักผ่อนแล้วนี่มาอยู่กับรถตู้สายชิวนะ ISUZU BUDDY อย่างเช่นเคยนะครับนี่ ก็วันนี้เนาะ จะมาฝอย รถคันใหม่หน่อยนี่ก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ของผมอีกหนึ่งคันนะที่เพิ่งซื้อมาเลยนี่ ถ้าใครติดตามอยู่ ก็จะเห็นบ้างเนาะอันนี้ก็เป็นแบบแนวคลาสสิกนะพี่ๆนะ ก็ ซื้อมานะก็ว่าจะเอามาติด หลังรถ ตู้นี่แหละเวลาเราไปเที่ยวกันเนาะ บางทีห้องน้ำมันไกล จะมีรถไว้ไปซื้อของด้วย บางที ไปเที่ยวบนอุทยานบนเขาใหญ่นะจะเอาไปขับลงขับเล่นนะ จอดรถตู้ไว้แคมป์ไว้เอามอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยว พื้นที่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
Okay.
บางที่ก็ ห้องน้ำอยู่ไกลมากๆเลย คุณแฟนเดินทีเนี่ยโอ้โห300 เมตร400 เมตรเนาะอย่าง หลังเขื่อนรัชโยธร ห้องน้ำไกล ก็เลยไปจัดคันนี้มาเป็นรถมือสองนะ ทะเบียนโอน ทรง 400ว่างั้นเถอะ เป็นไงเป็นหน้า ไฟต่ำนะ ทรงนี้เขากำลังแบบฮิตกันเลยไฟตกไฟตกไม่ใช่ไฟต่ำนี่ แต่นี้ก็ถือว่าเป็น ไม่ใช่รถแท้นะเป็นรถแบบทำเลียนแบบเนาะ แนวแบบคลาสสิกเรโทรประมาณเนี้ยนะ ผมก็ได้มารถประมาณ6 ปีนะคันนี้เนาะ ลงซี่ลวดถี่มาเลย เครื่องเดิมๆแห้งดีไม่เยิ้ม ก็ ถือว่าโอเคเลยแล้วดูเลขไมล์ 2,600นะ เลขไมล์แบบโอ้โหวิ่งน้อยมากเลยซื้อมาจอดนะ ผมก็เอามาได้เป็นเดือนแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ขับไป ไหนนะก็ขับอยู่แถวบ้านเนี่ยซื้อ พวกน้ำละมุดกินนะ ชุดสีก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเลี่ยมดีพี่ๆตัวนี้ก็เหมือน400ทุกประการนะ แต่ว่าเครื่องก็จะเป็นเครื่องรีฟานนะอันนี้เขาจะมาแต่งเป็น Honda เนาะ รีฟานก็แบบอะไรเยอะนะใช้กับพวกดีมร้อย เวฟร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถือว่าโอเคอยู่ท่อเธอก็ยังดูดีนะท่อเดิม ก็ จะแต่งประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ซื้อพวก ตะแกรงหลังมาใส่นะ ของพวกตระกูลซีนะ แล้วก็ใส่ตะแกรงตรงกลางหน่อยอะไรเงี้ยนะ อันนี้ผมก็ติดเพิ่มมานะพวกกระจกใบแฮนด์เนาะแล้วก็ บาร์ ติดโทรศัพท์ แก้วนงแก้วน้ำนะเดี๋ยวซื้อที่ชาร์จแบตมาเผื่อมีโอกาสได้ไป เที่ยวไหนจะห้อยไปด้วยนะแต่ว่าผมว่าต้องมาทำ rack อีก rack ก็อีกหลายพันพี่ๆถ้าทำเองนะ หาคนทำ หรือว่าเดี๋ยวซื้ออุปกรณ์มาให้ลุงๆนะช่วยกันทำนะไม่ยากนะ ถ้าซื้อเนี่ย อย่างมีแบรนด์หน่อยนะอันละเป็นหมื่นนะพี่ๆนะ rack ไอ้ติดมอไซค์หลังรถเนี่ย ก็ แหมมันจะแรงไหมเนาะเราก็ ห้อยเล่นขับเล่นอยู่แถวเนี้ยนะ ก็ถ้าเป็นงานสร้างก็ถือว่าโอเคแต่ก็จะสู้พวก งานที่มียี่ห้อไม่ได้หรอกงานพวกนั้นเขา ทำมากันเยอะแล้วไง แต่ว่ามีพี่ในกลุ่มที่รู้จักกันเขาทำอยู่ประมาณชุดละ 5,000 นะผมเคยถามแกอยู่ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ว่ากันแล้วกัน วันนี้ก็เอาคุณแฟนมาด้วยนะ ใส่หมวกเรื่องนี้ใส่หมวก นี่เปิดหน่อย คนท้องคนท้อง คนท้องไอ้ ลูกใกล้ออกยังไหนบอกพี่ๆนาย
ยัง7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่านะนี่แล้วจะมีน้องอีกคนหนึ่งมาเปิดคลิปให้ผมแล้วนะนี่ลูกสาว เดี๋ยวปั้นก่อน คลอดมาเดี๋ยวผมต้องปั้นก่อน โอเคประมาณนี้ ก็น่าจะเห็นไวๆนี้แหละ สำหรับ มอเตอร์ไซค์ท้ายรถนะ มันก็ไม่ยาวจนเกินไปแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะคันนี้หนักประมาณ95โลเองพี่ๆรถค่อนข้างเบา โอเค เดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันสักนิดแล้วกัน นี่พอเปิดสวิตช์ไฟเขียวติดนะ ติดง่ายพี่ เครื่องค่อนข้างไอ้นี่เลย ดีเลย เป็นเครื่องคาบูเนาะ นี่ผมว่าไปใส่กองเปลือยมา โอเคเครื่องแห้งดี รถซื้อมาเขาก็ไม่ใช้เท่าไหร่หรอกพี่ซื้อมาจอดนะ เจ้าของเก่าอยู่ชลบุรีนะ น่าจะซื้อติดหมู่บ้านไว้อะติดบ้านไว้ซื้อของอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นฝาเนาะต้องใช้กุญแจด้วยเติม95นะ เต็มถังน่าจะอยู่ประมาณไม่กี่ลิตรหรอกถังมันค่อนข้างเล็กเนาะ รีฟานวินเทจ110 ซีซีนะตัวนี้110ใช้อะพวกอะไรเวฟดีมได้ โอเคประมาณนี้ แต่ว่าไอ้ชุดสีเริ่มจางแล้วอันนี้เป็นพลาสติก อันนี้เป็นพลาสติก แต่ผมจะถอดออกมาทำสีหน่อยนะ ยังไม่มีเวลาถอดเลย แต่ว่าถ้าเป็นงานแท้มันจะเป็นไอ้โครงเหล็กหมดเลยนะพวกเนี้ย แต่คงไอ้งานแท้ผมสู้ราคาไม่ไหวนะพวก C ทะเบียนโอนเนี่ยราคาแรงมากนะ C 70 C 90 C 100ทะเบียนโอนแบบแรงมากๆ ประมาณนี้พี่ๆไวๆนี้คง ได้มาอยู่หลังรถแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์มาทำเนาะ รัดกับคัสซีอะไรก็ว่าไปหรือว่าต้องเจาะหน่อยอะไรเงี้ย ก็น่าจะพอดีนะเดี๋ยวผมลองทำท่ามาวางดิ ก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะดู ก็ เต็มตูดรถพอดี ก็อยู่ในลักษณะนี้ ติดปัญหาต้องเรื่องแหลกนี่แหละต้องไปหา คนออกให้เนาะคนทำให้นะเราทำไม่ได้ทำไม่เป็น ประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มราคาผมซื้อมา 12,000 บาทนะ รถ 2,500 กิโลเอง 2,600 แล้วเว้ย โอเคประมาณนี้นะ โปรเจกต์นี่แบบเยอะแยะไปหมดนะไม่ได้ทำสักทีนะพี่ๆนะ แต่ว่ารถไปซื้อมาแล้วนะ เห็นมันเป็นทะเบียนโอนด้วยผมก็เลยเอาเลยชอบแบบแนวคลาสสิกอยู่แล้วด้วยไง แล้วถ้าติดเนี่ยมันก็คงจะเข้ากับตัวรถนะเพราะรถมันก็เรโทรเหมือนกันเนี่ยพี่ดู มันก็คู่กันนั่นแหละ สไตล์แบบรถเก่าเนาะเนี่ยยุคเก่ารถเรโทร รถเราก็ไอ้นี่อยู่แล้ว เป็นรถ จะ40 ปีแล้วนะ ISUZU BUDDY นะ ก็ คู่กันแหละถ้าจะเอา พวกตระกูลใหม่ๆไปห้อยมันก็ ไม่คือเท่าไหร่เนาะมันก็คือแหละแต่ว่า เราชอบแบบแนวนี้ไง ชอบ body มัน ประมาณนี้ ไวๆนี้นะเดี๋ยวคง มีโอกาสได้ห้อยตูดละทีนี้ไปเที่ยวไหนก็ เอาคันนี้ไปด้วยนะ เฟี้ยวอะ รถซื้อเบียร์ผม <laughs> โอเคฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะช่อง Getkung Jamaka นี่โปรเจกต์เยอะไปหมดนะเงินไม่มีแล้วนี่ มาดูในรถบ้างนะ ในรถก็โอ้โหโคตรรกเลยไม่ได้ไปไหนเลยพี่เนี่ยไปนอน บ้านลุงจิ้มมา นอนบ้านเพื่อนมาก็ ยังรกเหมือนเดิมยังไม่ไปแคมป์ไหนเลยเพราะ เขาบอกว่าให้อยู่ใกล้โรงพยาบาลไว้หมอบอกนะ เพราะมันสามารถคลอดก่อนกำหนดได้ว่างั้นนะผมก็ไม่ค่อยจะแคมปิ้งเลยช่วงนี้จะแบบแคมป์อยู่แถวบ้านนี่แหละใกล้ๆ ก็เดี๋ยวมา สตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันสักหน่อยแล้วกันก่อนที่จะปิดคลิปไปเนาะจากกันไป
Okay.
มาเปิดห้องเครื่องกันนี่ สตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันหน่อย ก็พรุ่งนี้อาจจะได้ไปเที่ยวเนาะแต่ว่าอาจจะไปแบบเช้าเย็นกลับแหละ เพราะว่า ไปค้างคืนมันค่อนข้างลำบากนะ <laughs> มีคนท้องไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไปได้อยู่นะพี่ๆถ้าใกล้ๆอ่ะผมก็ไปอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคนน้อยจะนอนอย่างเดียวเลยแฟนผมเนี่ย <laughs> กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะ เดี๋ยวรอรถลุงเสร็จก่อนเผื่อมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับก่อนคลอด เอาเดี๋ยวมาฟังเครื่องกันสักนิดแล้วกันก่อนที่จะปิดคลิปนี้ไป อันนี้ก็เป็นเครื่องมังกรทองนะพี่ๆนะ2,500 ซีซี ตัวแบบชูโรงเลยของอีวสุเนาะดังมากตัวนี้ ฝาทองฝาดำตระกูลเดียวกัน ก็จะมี2,000อะไรวะ2,500 2,800มีตัว3,000ด้วยนะ3,000เทอร์โบ มันก็จะอยู่ในพวกอะไรอะ ดากอนดีแม็ก ประมาณนั้นนะแต่เนี่ยเป็นเครื่อง NA นะไม่มีเทอร์โบเครื่องเดิมๆเลย ก็ถือว่ามันก็อึดถึกทนดีเหมือนกันนะ แต่ว่า วิ่งแล้วมันก็ มันก็จะตื้อๆหน่อยเนาะรถเราอะคงโอ้โหไอตัวนี้ก็ยังไม่เคยฟิตมาหรอกก็คงเป็นเครื่องเดิมๆมันเลยนะมันก็คง สภาพประมาณ 70% นะผมว่า ระบบข้างในน่าจะ ต้องฮอนนั่นแหละนะมันก็น่าถึงเวลาแล้วบางคนเขา ยกเครื่องฮอนเลยนะถ้าสมมติว่ามีงบมีอะไรเงี้ยนะมันก็ไม่แพงนะฮอนน่ะ อยู่ที่ของนี่นะว่าจะเอาของเกรดอะไรอ่ะ ถ้าแท้หมดก็ หลายหมื่นอ่ะ <laughs> มันก็มีไอ้ของนี่นะของแบบของเทียบว่างั้นเถอะ ผมว่าเข้าไปดูอยู่ในไอ้พวกแอปส้มนะเยอะนะของเทียบนะ จัดไว้เป็นชุดเลยชุดละหมื่นกว่าบาท พวกลูกสูบ อะไรอะปอกเปิกอะไรมันจัดไว้เรียบร้อยเลยแต่ว่าจะเป็นยี่ห้อที่เทียบก็ เราก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะว่าเทียบกับแท้เนี่ยแท้มันต้องทนอยู่แล้วล่ะแต่เทียบมันก็ใครเคยใช้ก็ลองเมนแล้วกันพอใช้ได้เปล่า <laughs> ราคาน่ารักดีนะประมาณ10,000ชุดละ10,000ลองเข้าไป search ดูได้นะ ชุดโอเวอร์ฮอน เครื่องมังกรทองนะก็ขึ้นแล้วเนาะราคามี
Okay.
ประมาณ10,000ครบชุดเลย แต่ว่าพอแกะมาเดี๋ยวมันก็จะมีอย่างอื่นเต็มไปหมดนะค่ายกค่าประกอบอีกเต็มไปหมด ประมาณนี้ เนี่ยเป็น หม้อน้ำของดอนเทอร์โบผมเปลี่ยนไป ซื้อรถมาก็ขับอยู่พักนึง หม้อน้ำเก่าก็มีอาการ เริ่มรั่วเริ่มซึมเนาะหม้อน้ำมันก็30 กว่าปีแล้วต้องเข้าใจมันอะ <laughs> ประมาณนี้ น้ำเนื้อก็ไม่หายนะระบบน้ำก็ค่อนข้างดีผมเปลี่ยนท่อใหม่หมดเลยท่อ ชุดละไม่กี่บาทนะใน Shopee มีขายนะ ถ้าแท้ก็ ว่านไปอีกราคาหนึ่ง จะเทียมก็ใช้ได้พี่ ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
Okay.
CAJ มังกรทอง เครื่องผมแม่งติดโคตรง่ายเลยอ่ะผมก็เลย ยังไม่ได้ไปแบบ อยากจะทำหรืออยากจะฮอนอะไรอะเนาะรถมันยังติดแล้วก็ยังขี่ได้ดี ทำก็เสียตังค์เปล่า ตกใจ <laughs> กระดาษมาจากไหนวะ โอเคประมาณนี้ ระบบน้ำแบบนิ่งๆเลยประมาณ70ฟาไม่เกิน80นะรถผมเนี่ย เดี๋ยวไปดูแล้วความร้อนน้ำกัน โอ้ความร้อนมันลงไปแล้วนี่หว่าเหลือ50ฟาเอง ก็ความร้อนอ่ะมันลงมาแล้วพี่ๆแต่ว่าคันของผมอ่ะไม่เกิน80นะ เครื่องเดิมๆธรรมดา ไม่มีโบ ก็จะอยู่ที่ประมาณความร้อนไม่เกิน80จะอยู่ประมาณนี้เลยแล้วก็เข็มก็อยู่ประมาณกึ่งกลาง แต่ว่าความร้อนมันลงมาเยอะแล้ว จอดนั่งเล่นเนาะ ก็ติดไว้ก็ดีนะดูควบคู่กันพี่ๆเพราะว่าเข็มพวกเนี้ย เอาง่ายๆมันก็ ระบบมัน30 กว่าปีจะ40 ปีแล้วไอ้พวกเข็มเนี่ยนะ มันก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่หรอกมันก็ ติดไว้ดูควบคู่กันก็ดีเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เข็มเนี่ย ขึ้นขนาดเนี่ยมันกี่องศาแล้ว เพราะผมมาเคย รถ ความร้อนขึ้นนะรถเก๋งนะผมก็จำทุกวันนี้เลยโอ้โหพอความร้อนขึ้นเนี่ยโอ้โหควันเต็มฝาโปร่งนะพี่ฝาเซ็นเซอร์มันจะเตือนตัวแดงอ่ะไอ้พวกรถใหม่ๆอ่ะโอ้โหต้องรอแบบความร้อนขึ้นแบบสูงมากๆผมก็เลยเนี่ยติดไว้ดูควบคู่กันความร้อน100ก็ต้องขับระวังแล้วทำไมความร้อนเราแบบมันขึ้นมาถึงขนาดนี้เนาะเพราะธรรมดามัน80เองอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่มัน80อ่ะผมไม่นี่นะ ผมเปลี่ยนไอ้นี่มันเปลี่ยนวาล์วน้ำตัวใหม่มัน วาล์วน้ำตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เปิดไว นี่วาล์วน้ำจะอยู่ตรงนี้ ถอดเปลี่ยนกันได้นะพี่นะวาล์วน้ำก็ผมใส่ 76.5 องศานะมันก็จะเปิดไวนิดนึง เน้นว่าเปิดไวให้แบบระบายความร้อนได้ดี แต่ว่าไอตัวเก่าที่มากับรถอะประมาณ80 ฝานะ84หรือเปล่าว่าผมจำไม่ได้หรอก ก็หลายคนก็บอกว่าถ้า มันร้อนๆอ่ะมันจะวิ่งดีนะพวกเครื่อง ยุคเก่าๆเนี่ย แต่ว่าตัวผมเองชอบแบบ ให้ความร้อนมันไอ้เนี่ยเนาะเปิดไวๆอ่ะให้มันระบายความร้อนให้ดีว่างั้นเถอะ แต่เครื่องนี้ยังถือว่าโอเคนะผมว่าวิ่งโอ้โห เคยวิ่งแบบไม่พักเลยประมาณ5 ชั่วโมงนะ5 ชั่วโมงแบบไม่หยุดเลยอะ วิ่งไปไหนวิ่งไปจันทร์ แล้วก็ วิ่งไปเขาเยเที่ยงนะโคราชนะ200 โล200 กว่าโลวิ่งแบบรวดเดียวเลยมีแค่แบบพักกินข้าวแค่นั้นเองเครื่องก็ยังถือว่าดี แต่ว่ามันก็ยังมีมันจะมีไอ้ความตื้อความแรงมันอยู่แหละแต่ว่าพูดถึง ความร้อนปกติ น้ำมันเครื่องปกติน้ำมันเครื่องไม่หายก็ใช้งานได้แบบยาวๆแล้วผมก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะเข้าใจ มันอยู่แหละเข้าใจว่าเครื่องมาอายุ30 กว่าปีแล้วก็ รอมันพังอ่ะให้มันพังอ่ะพังแล้วค่อยทำทีเดียวไง จะเปลี่ยนอะไรใหม่ก็ว่าไปเนาะหรือจะ หาเชียงกงมาวางก็ว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าทรงเนี้ยมันไม่น่าพังหรอกพี่ขนาดควันเขาขับกันควันไหลๆอ่ะ โหฝ่าจะพังอีกเป็น10 ปี <laughs> ควันขาวออกก็จริงนะพี่นะแต่รถมันไม่พังแม่งอึดพวกเนี้ยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเลยเพราะว่า โหเนี่ยบางคนซีเรียสเรื่อง ไอออกไอระบายเยอะ ควันขาวนะโอ้ขับให้พังไปเลยฝาจะพังอ่ะพักใหญ่เลยพี่ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่หายนะไม่ขนาดแบบโอ้โหต้องเติมแบบโอ้โห อาทิตย์ละลิตรนะไม่ต้องคิดมาก นานๆเติมทีนะก็ปกตินะมันก็มีพ่องมีอะไรบ้างนะรถยุคนี้ ประมาณนี้นะพี่ๆนะ ก็ ถือว่า โอเคอ่ะ รถเครื่องมันไม่งอแงก็ถือว่าโอเคแล้วมันก็ ขับสบายขับจบว่างั้นเถอะจะไปไหนก็ไปกันไปได้หมดนะ ก็ขับรถแล้วเดี๋ยวจะรู้เองอ่ะอาการรถเราเป็นไงเนาะ อาการรถผมก็จะประมาณนี้แหละ เครื่องก็ รอพังอ่ะค่อยทำทีเดียว <laughs> ก็ ผมก็ไม่อยากจะไป ลงทุนอะไรกับมันเยอะนะ เพราะว่าพวกเนี้ย ผมซื้อมาเอาจริงผมไม่ขายนะเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยผมว่าเอาไว้ขับเล่นเนาะเนี่ยทำคลิปให้พี่ๆดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ย รถพวกเนี้ยถ้าทำเยอะแล้วแต่งเยอะแล้วอ่ะมันขายลำบากนะ เพราะว่าคนที่จะมาซื้ออ่ะมันต้องเป็น เพื่อนๆพี่ๆเฉพาะกลุ่มนะที่จะมาเล่นรถตู้เก่าๆแบบเนี้ยต้องเป็นแบบคนเฉพาะกลุ่มจริง มันก็จะติดมือนานอ่ะ บางคนโอ้โหแบบทำไปแบบเป็นแสนแล้วอะไรเงี้ยขายไม่ลงแล้วพี่ๆ ขาย รถก็คือรถแหละชื่อมันก็บอกอยู่แล้วรถนะรถมันก็คือทำก็ ต้องเก็บไว้อ่ะบางคนโอ้โหทำเป็นแสนนะเสียดายดิถ้าไม่ได้ราคาที่เราอยากจะปล่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็น คนเฉพาะกลุ่มจริงที่จะมาเล่นนะแล้วรถเนี่ยตอนนี้โอ้โหรถถูกชิบหาย 560,000 เอ้ย 50,000 60,000นี่เต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ รถแบบเต็มตลาดไปหมดรถ โอ้โหถูกมากๆนะ แล้ว ใครที่จะมาเล่นรถเก่าๆเนี่ยก็ต้องคิดแล้วต้องชอบจริงๆเพราะว่าเนี่ยถ้าผมมีตังค์ 70,000นะผมหารถดีใช้ได้สักคันเลย พวกอะไรอะ FD City อะไรเงี้ยเต็มตลาดไปหมดพี่ๆมาส รถญี่ปุ่น โอ้ต้อง ไอ้นี่เนาะ ผมว่า เล่นไปตามอาการเลยเราก็เน้นขับท่องเที่ยวเนาะไม่แต่งสวยอะไรถ้าทำสวย ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งต้องใช้ตังค์เยอะเลยนะพูดถึงอ่ะ แต่ถ้าชอบแล้วจะไม่ขายแล้วก็ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าไม่ซีเรียสก็แต่งไปมันก็คือรถเราอยู่ดีแหละ แต่ว่า ถ้าทำไปแล้วสักวันหนึ่งอ่ะคนเบื่อง่ายมันก็จะไอ้นี่นะก็จะขายแหละเพราะทำแล้วเดี๋ยวเล่นไปสัก5 ปีเดี๋ยวเขาเบื่อจะขายพอแบบไปแต่งเยอะๆล้นจะจัดเนี่ยไม่ได้ราคาตามที่ตั้งเป้าก็ขายไม่ขายอีกว่างั้นเถอะ มันก็ติดมือนานนะเพราะมันเป็นรถเฉพาะกลุ่มนี่พี่ ในเมืองไทยก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะนะแล้วมันไม่มีรุ่นเรารุ่นเดียวนะมันก็มี โตโยต้าอีกหัวจรวดอีกอะไรอีก เออร์แวนอีก ตระกูลอีมิตซูอีกมันก็ ผมว่าก็ถือว่ามีตัวเลือกเยอะนะที่เขาจะมาเลือกนะตัวนี้แล้วกันจะมาเลือกซื้อบัดดี้อะไรเงี้ย ก็ แต่งพอประมาณทำพอประมาณก็โอเคขับเล่นกัน แต่ว่าคนที่ชอบก็ไม่ใช่ปัญหาก็จัดไปได้เลยเต็มๆประมาณนี้แต่คราวนี้ก็ต้อง มีงบอีกเยอะนะ ถ้า <laughs> จะให้สวยนะ ผมก็แต่งไปตามเรื่องตามราวเนาะนี่ ติดไฟมา สปอตไลท์ ราคาหลักร้อยนะนี่ อันนี้แบบประมาณ 20% ตัวนี้สว่างดีเหมือนกันเอาไว้แบบติดควบคู่นะกับไอ้หลอดเก่านะหลอดเก่าไม่ค่อยสว่างเลยผมก็เลยติดเพิ่ม แต่ว่ามันมีของไอ้เป็น LED นะออกมานะพี่นะสว่างโจ้เลยพี่ๆในกลุ่มเขาติดกันเนาะ ใช้ได้เหมือนกันหลอดแล้วไม่กี่บาทหลักร้อย ประมาณนี้ประมาณนี้ เริ่มมีแล้วเริ่มถลอกแล้วนี่ ทำสีมา3 ปีนะอันนี้นะ ก็เดี๋ยวมีตังค์ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีสำหรับคันนี้ แต่มีโครงการอยู่แหละ <laughs> อยากเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ ข้างบนมีผุนิดนึง ต้องเก็บนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันพี่ๆวันนี้มาฝอย มอเตอร์ไซค์ให้ดูนี่จะติดหลังรถแบบนี้นะ ไวๆนี้แหละเดี๋ยวก่อนต้องหา งบประมาณนะในการทำแร็กอีก ก็เดี๋ยว ไปหาก๊อปปี้นะหรือว่าดู เนี่ยแหละช่องทาง ออนไลน์ต่างๆเนาะก๊อปเขานี่แหละเรามีช่างเชื่อมช่างออกอยู่แล้ว <laughs> แต่มี พี่ๆในกลุ่มผมนะเขารับทำอยู่นะอยู่ระยองเนาะราคาดีด้วย ประมาณ 5,000 แกก็ทำมาหลายอันแล้วนะผมเห็นอยู่งานแกก็สวยดี พี่ภาพ ก็เมื่อก่อนแกเล่นในบัดดี้เหมือนกันแล้วแกทำมาหลายชุดแล้ว ราคาก็โอเคอยู่ 5,000 บาทนะเคยถามแกอยู่ เป็นแบบรุ่นพับได้นะเดี๋ยวนี้พับเปิดปิดได้ โอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะก็มาถ่ายให้หายคิดถึงกัน ก็คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะ วันนี้ก็ได้มาแล้วเจ้ามอเตอร์ไซค์วินเทจอีกหนึ่งคันนะคู่กับ รถตู้วินเทจของเรา สายชิล เขาเนี่ยแหละ สุดไปเลยนะ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน